บริษัทเนี่ยผมได้เตรียมความพร้อมไว้ทั้งหมดนะครับ ความพร้อมประกอบไปด้วยอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น ความพร้อมด้านความรู้ ความพร้อมด้านบุคลากร ความพร้อมด้านฐานลูกค้า ความพร้อมด้านคู่ค้า ผู้ผลิตคอนเทนต์ ความพร้อมในเรื่องของเงินที่จะเอามาลงทุนเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความยินดีนะครับที่กสทช.ได้ประกาศออกมาแล้วว่ากำลังจะดำเนินการประมูล 4G LTE ในระยะเวลาอันใกล้ สิ่งนี้จะทำให้ประเทศไทยกระโจนข้ามไปอีกขั้นหนึ่ง เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเข้าไปสู่การเปิดเสรีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในเวลาไม่ช้าไม่นานจากนี้ ประเทศไทยจำเป็นต้องมีขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศทั้งประเทศนะครับ เราต้องสามารถที่จะดึงดูดเงินลงทุนจากต่างประเทศ ในขณะเดียวกันเราต้องมีขีดความสามารถในการสร้างสินค้าบริการที่แข่งขันกับต่างประเทศได้ และเราต้องสร้างงานให้เกิดขึ้นในประเทศ เพื่อที่จะให้ประชาชนในประเทศเนี่ยได้มีงานทำแล้วก็เกิดรายได้ และเกิดความสามารถในการบริโภคภายในประเทศครับ